ครู่นะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ผม ผมไม่ขออนุญาตเอ่ยนาม ผู้บริจาคทั้งหมดนะครับเพราะมีป้ายท่านอยู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ประการแรกขอขอบคุณที่ที่ท่านมีน้ำใจนะครับ ร่วมมือกับทางราชการในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในรอบนี้ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าวดีว่าจนถึงวันนี้เรายังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าการมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นศูนย์จังหวัดชุมพรไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่ เพราะว่าโรคเนี่ยระบาดในประเทศไทย แล้วเราไม่ได้ปิดจังหวัดเพราะงั้นโอกาสที่โรคจะมาถึงเราเนี่ยมีตลอดเวลา นะครับโอกาสที่โรคจะผ่านจังหวัดเราก็มีตลอดเวลาทุกวัน นะครับแต่การที่เราคงความเป็นศูนย์อยู่ได้ ส่วนหนึ่งเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกฝ่าย นะครับทั้งภาคราชการและภาคเอกชนส่วนราชการเองเราได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับทั้งจุดรอยต่อระหว่างจังหวัดและก็จุดตรวจรองภายในพื้นที่ โยงใยกันเป็น รังผึ้งเลยนะครับ และบริหารจัดการแบบเป็นตาสับปะรดเพราะฉะนั้น ถ้ามีผู้คนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับกรรมการหมู่บ้าน อสมเขาจะช่วยกันดูแลนะครับให้มีการกักกันตัว เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของทุกฝ่ายเนี่ยทุกจุดตรวจเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องดูแลให้กำลังใจเขาสิ่งของที่ท่านนำมามอบให้เนี่ย เราก็จะไปจัดสรรนะครับ ให้กับจุดตรวจต่างๆหรือรวมทั้งการช่วยเหลือเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนคนที่ถูกกักกันตัวและเขามีความเดือดร้อน ก็เท่าที่ของที่จะมีเนี่ยเราก็จัดสรรปันส่วนไป เพราะฉะนั้นท่านที่บริจาคทุกคนท่านก็จะได้รับบุญแน่นอน นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน ผมขอยืนยันว่าทั้งผมและหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนเนี่ยจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด และจะนำของที่ท่านบริจาคเนี่ยไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านต้องการ นะครับตามวัตถุประสงค์ของแต่ละบริษัทนะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นการที่ท่านมาเนี่ยสิ่งที่เราได้มากที่สุดก็คือได้กำลังใจ นะครับเราได้กำลังใจที่ท่านให้ความร่วมไม้ร่วมมือทำเป็นชุมพรทีม นะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้การทำงานของเรามีความเข้มแข็งขึ้น นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ